สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยเดินทางมาทำกุญแจรถ All New Isuzu D-Max นะครับ กุญแจหายหมดนะครับ รถคันนี้ประมาณปี สองพันสิบสี่ นะครับ เป็นกุญแจระบบ Immobilizer นะครับ ดอกกุญแจนะครับ ผมได้สร้างขึ้นมาใหม่ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทได้แล้วนะครับ แต่เป็นกุญแจธรรมดานะครับ ผมจะสาธิตให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ว่ากุญแจ Immo นะครับ เราเอากุญแจดอกเหล็กไปสตาร์ทมันจะติดหรือไม่นะครับ ทดสอบนะครับ เสียบกุญแจนะครับ อ่า อันนี้เป็นกุญแจดอกเหล็กนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ บิดนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ สตาร์ทเงียบนะครับ ติดระบบ Immo นะครับ เนื่องจากกุญแจดอกนี้นะครับ ยังไม่มีชิปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดตัวตัวนี้นะครับ กล่อง Immo นะครับ ออกไปโปรแกรมใหม่นะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ครับ หลังจากถอดตัวกล่อง Immo ออกมาทำการดูดข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำเป็นเม็ดชิปเม็ดนี้นะครับ ต้องมีเม็ดชิปเม็ดนี้นะครับ ถึงจะสตาร์ทรถได้นะครับ ผมโปรแกรมข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการประกอบแล้วก็ทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนกุญแจระบบ Immobilizer ระบบรีโมทแท้ศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมทตรงรุ่นนะครับหนึ่งดอกนะครับ กุญแจไขสำรองสตาร์ทติดอีกหนึ่งดอกนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบระบบรีโมทก่อนนะครับ ล็อกครับ เปิดนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบดอกกุญแจสำรองนะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ All New Isuzu D-Max นะครับทำกุญแจหายนะครับ สามารถทำขึ้นใหม่ได้ทันทีนะครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ บริการถึงที่เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับ ล็อกครับ เปิดนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ล็อก เปิดนะครับ เรียบร้อยนะครับ